เพื่อนคาบแรกเรียนอะไรวันนี้
เรียนคอม แต่ว่าวันนี้จะบอกว่าห้องคอมใช้ไม่ได้ให้เราไปนั่งรอใต้ตึกสี
สวัสดีครับนักเรียน
เรียนทำความเคารพ
วันนี้ครูจะมาสั่งงาน แล้วครูจะมาบอกว่าปลายภาคนี้ไม่มีสอบ ปลายภาคนะครับ แต่ครูจะให้จับกลุ่มทำหนังสั้น
โอ้เหรอ ท่านเหรอ
โอเคครับ งานมีเท่านี้นะครับ
นักเรียนทำความเคารพ
พวกเราจะเอาหนังอะไรกันดีอ่ะ
หนังผีดีไหม
ไม่สิหนังตลกดีกว่า
แต่หนังผีกำลังฮิตเลยนะช่วงนี้ ใช่
หนังตลกทำง่ายกว่านะ
หนังตลก
หนังผีสนุกกว่า
หนังผีดีกว่า
หนังตลกดีกว่านะเนี่ย
งั้นเรามาโหวตกันดีกว่า
ใครจะเอาหนังผี
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เข้ากัน
อย่าไปยอม ไม่ยอมหนังผีดีกว่า
ไม่ยอมเหมือนกันหนังตลกดีกว่า
ไปทางมึงของมึงอ่ะ
หนังเราอะดีกว่าเว้ย
ใช่ว่างั้นเลยช่วงนี้มันฮิตเรื่องผีด้วย เรื่องสยองสยอง
ไม่วะ
ตลกตลกตลกก็เฉยๆ
ใช่
มันก็มีเยอะแล้วอ่ะ
ทำหนังผีนั่นแหละเนาะ
ถูก
ดีกว่า
จริงๆทำง่ายด้วย
ไม่ต้องไปปวดหัวเหมือนพวกนั้นใช่
ทำไมดีอ่ะ
พวกแก แต่พวกแกคิดดูนะ ถ้าสมมุติเราแยกกลุ่มกันถ่ายอ่ะ คนมันน้อย มันถ่ายไม่ได้ ลองไปคุยกับกลุ่มนู้นดูใหม่ไหม
ไปก็ได้
โอเค
ว่าจะไปคุยกันไหม มันยังไม่
ก็รอให้เพื่อนมาแล้วเราก็ค่อยเรียกมาคุยกัน
ยังไงมาแล้ว
เตยพวกเองมาคุยกันก่อน เอายังไงอะ
เออพวกกูยอมแล้วนะ อยาก เข้ากลุ่มตัวเองอ่ะ
แล้วสรุปจะทำหนังเรื่องอะไร
เราคิดว่าถ้าสมมติหนังตลกก็ฝั่งนี้ก็ไม่อยากได้หนังผีฝั่งนี้ก็ไม่อยากได้ เราเอาหนัง หรือเราเอาเรื่องที่เราทะเลาะกันมาทำเป็นหนังดีอะ
ตลกบวกผีไง
มาพี่เลิฟไหม หนังรัก
ก็น่าจะได้นะ
ได้
โอเค ดีกัน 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 เย้
เฮ้พวกเราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน หากเพื่อนสนิท
สอง
กลายเป็นเพื่อนไม่สนิทคอยรู้ว่าจะยัง
เก้า นี่
เพื่อน
เหมือนเดิ
ตัดหนังสั้นเสร็จแล้ว
มเพราะว่าเพื่
ดูหน่อยดิ
ไหนไหน
อนไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อน
เป็นไง
ไม่ต่ำกว่าสามอ่ะช่วงนี้
กัน จะสนิท
เสียสี่ชัวร์
สี่
หรือไม่
สี่ชัวร์
ได้
ก็
ได้แน่นอน
ของแท้
ไฮไฟ
ก็แค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรัก
โอเคส่งนะ
ส่งเลยส่งเลย
ส่งเลย
เดี๋ยวครับนักเรียนนักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
ครูได้ตรวจงานของพวกเธอแล้วนะ ได้เต็มหมดครับ แต่ เทอมหน้าครูมีงานให้อีกนะครับ
โอ้
อะไรเนี่ย
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้ว
ครูล้อเล่นครูล้อเล่น
โอ้ย ไปเล่นไกลๆเลย
ไปละแค่นี้แหละ
เบื้องหลังครับเบื้องหลัง เราสนิทกันตอนไหนไม่เคยนับเขาว่าจะสนิทกันตอนที่เราความลับช่างแม่งแค่เราอยู่ตรงนี้กันโดยความรักเรื่องของวันไม่ใช่เรื่องสำคัญ เพราะที่ว่างข้างในสมองจำแค่วันนี้ใช้ชีวิตผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนไปกับเพื่อนเส รวมเดินทางไปตามความฝันที่เราต่างมีต้องแยกย้ายกันเพื่อถึงจุดหมายในสักวัน
แล้ววันนี้คุณอะไร คุณชื่อ
หากเพื่อนสนิทกลายเป็นเพื่อนไม่สนิท
วันนี้เรามาทำอะไร
มาดูเพื่อนถ่ายหนังสั้นครับ
คอยรู้ว่าจะยังเหมือนเดิม เพราะว่าเพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่เรา